أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله ครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในรายการตัฟซีร อิบนุกะซีรนะครับพี่น้องครับ ในตอนที่แล้วนะขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับเพราะว่า เราก็คุยเรื่องนี้กันมาหลายตอนแล้วและมันยังมีอีกหลายริวายะห์นะครับพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเพราะว่า ไอการที่เรานะใช้หนังสือของท่านอิหม่ามอิบนุกะซีร มาศึกษามาเรียนกันมาอ่านกันนะครับแล้วก็ผมมีหน้าที่อะไรแปล อธิบายให้พี่น้องได้เข้าใจเนี่ยนะครับ เราก็ใช้หนังสือของท่านแล้วท่านก็เรียบเรียงมารวบรวมมาริวายะห์ต่างๆมากมายนะครับเกี่ยวกับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับอายะห์กุรอาน นะครับเราก็คงต้อง ค่อยๆอ่านค่อยๆทำความเข้าใจไปเพื่อที่ไม่ให้มันขาดตอนนะโดยจะไม่ข้ามอะไรไปนะครับเพราะว่าไหนๆท่านก็อุตส่าห์รวบรวมมาให้เราไว้แล้วนะครับเราก็อะไรเราก็มาศึกษาตำรับตำราของท่านอย่าอ่านข้าม นะครับอ่านข้ามไม่ได้เพราะถ้าเราอ่านข้ามไปเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราข้ามไปนั้นมันสำคัญ แค่ไหนหรือมันอาจจะทำให้ความเข้าใจของเรานั้นผิดพลาดไปเลยก็ได้บางครั้งนะครับเพราะฉะนั้น หน้าที่ของเราก็คืออ่านให้มันครบ นะครับก็ว่ากันไปเรื่อยๆพี่น้องนะ จะอาจจะช้าซะหน่อยนะอาจจะดูว่ามันซ้ำๆกันแต่จริงๆมันไม่ซ้ำและสุดท้ายแล้วท่านอิหม่ามอิบนุกะซีรจะสรุปให้เราฟังว่าไอ้ริวายาตทั้งหมดนะ รายงานต่างๆที่ท่านนำมาเขียนไว้ในหนังสือของท่านเนี่ยนะเรื่องไหนมันน่าจะเชื่อถือได้มั่งหรือว่าสรุปแล้วมันจะเชื่อถือได้สักเรื่องสองเรื่องไหมนะก็เพื่อที่จะเป็นการอะไรป้องกันพวกเราไว้นะครับถ้าหากว่าเราไปได้ยินได้ฟังนะครับคนนั้นอธิบายอายะนี้ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราก็จะได้รู้อ๋ออันนี้อิหม่ามอิบนุกะซีรเขียนไว้แล้วแล้วก็บอกว่ามันเป็นริวายะที่มานะ มันเอามาเป็นหลักฐานไม่ได้มันใช้ไม่ได้มันเป็นอย่างนั้นมันเป็นอย่างนี้เราก็จะได้เข้าใจ นะครับนี่คือเป้าหมายของท่านนะครับอ้าวเรามาดูนะครับจากตอนที่แล้วที่บอกว่าอะไรมาลาอิกะห์สองท่านนั้น นะครับ ก็อะไรนะทีแรกผู้หญิงนะผู้หญิงที่ว่าสวย สวยนะครับสวยงามสวยมากๆรูปโฉมงดงามมาก นะถ้าเปรียบเป็นดาวก็เป็นดาวพระศุกร์เลยอยู่บนฟ้าสดใส นะครับเหนือดาวอื่นๆทั้งหมดนะว่าอย่างนั้นอันนี้ริวายะนี้ว่าอย่างนั้นริวายะนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นดาวศุกร์แปลงตัวลงมาแต่บอกว่าอะไรเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดคนหนึ่ง นะถ้าเปรียบเป็นบนท้องฟ้าก็เหมือนไงเหมือนดาวพระศุกร์ที่มาที่สวยสดใสเหนือกว่าดาวดวงอื่นๆนะครับ เสร็จแล้วอะไรเมื่ออะไรผู้หญิงคนนี้บอกให้อะไรถ้าอยากจะมีอะไรกันมีความสัมพันธ์กันก็ต้อง เคารพ รูปปั้นก่อน มาลาอิกะฮ์ก็ไม่ยอมนะเจอกันทีสองทีก็ยังไม่ยอมนะเจอครั้งที่สามเจออะไรเจอข้อเสนอใหม่ ก็บอกว่ามีสามเรื่องให้เลือกจากเมื่อก่อนไม่มีให้เลือกเลย นะก่อนหน้านี้บอกว่าอะไรต้องเคารพรูปปั้นอย่างเดียวถึงจะยอมสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อะไรรอบที่สามก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นนะก็ให้เลือกเอาว่าระหว่างจะเคารพรูปปั้นหรือจะฆ่าคน หรือจะดื่มเหล้าให้เลือกเอาสามเรื่องนี้จะเอาเรื่องไหนสุดท้ายแล้วมาลาอิกะฮ์เลือกอะไรเลือกดื่มเหล้าเพราะว่าคิดว่ามันเบาสุดแล้ว นะพี่น้องที่คิดอะไร ที่คิดจะ ลองดื่มเหล้าดื่มเบียร์ ลองยาเสพติดกัญชากระท่อมอะไรก็ไม่รู้แหละ นะครับแล้วแต่มันจะมีนะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามสมัย นะครับสมัยก่อนบอกยาไอก็คงไม่มีใครรู้จักหรอกนะแต่เดี๋ยวนี้เราก็รู้แล้วมันคืออะไร นะเมื่อก่อนเรียกม้าเดี๋ยวนี้เรียกบ้า นะครับ นะเรียกยาม้าเรียกยาบ้านะเรียกอะไรก็เรียกกันไปเรื่อยแหละนะเปลี่ยนชื่อกันไปเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรไปแต่มันก็คือสิ่งเสพติดสิ่งมึนเมา นะฮุกกลมเดียวกันก็เหมือนกับเหล้านั่นแหละ นะครับเหมือนกับเหล้านั่นแหละนะเพราะฉะนั้นมาลาอิกะฮ์ทั้งสองเลือกดื่มเหล้า เมื่อดื่มเหล้าเมาดีก็อะไรก็ไปทำซีนากับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงที่ว่าสวยที่สุดเนี่ยเมื่อทำซีนาเสร็จ ก็หันมาเห็นไอ้ผู้ชายที่ผู้หญิงคนนี้บอกให้ฆ่าเนี่ยคนที่บอกให้ฆ่าเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นด้วยอ้าวปล่อยมันไว้อย่างนี้ได้ยังไงล่ะเดี๋ยวมันก็ไปบอกชาวบ้านก็อับอายกันไปหมดสิ เป็นอะไรเป็นมาลาอิกะฮ์แล้วก็มาดื่มมาดื่มเหล้ามาทำซีนาอย่างนี้ก็ฆ่าปิดปากซะ นะตอนที่เราจบกันตรงนี้ นะครับก็ฆ่านะฆ่าคนคนนั้นซะฟะลัมมาซะฮะบะอันฮุมัสซัก วะอาลิมา มาวะกะอาฟีฮิมินัลคอตีอะ อารอดาอัยยัสอะดาอิลัสสมา นะครับแล้วก็หลังจากที่อะไรส่างเมาแล้ว แล้วก็รู้ว่าตัวเองทำอะไรไปมั่งแล้วนะจากความผิดต่างๆนะรู้ว่าทำความผิดไปเยอะแยะเลยทั้งสองก็ต้องการที่จะอะไรที่จะ บินขึ้นไปบนฟ้า ฟะลัมยัสตาตีอา ทั้งสองไม่สามารถทำได้ วะฮีละบัยนะฮุมาวะบัยนะซาลิกวะกะชะฟัลกิตอฟีมาบัยนะฮุมาวะบัยนะอะฮลิสสมา นะครับแล้วก็อะไรนะจนกระทั่งอะไร สิ่งที่ปกปิดทั้งสองไว้กับชาวฟ้าก็คือกับมาลาอิกะห์ท่านอื่นๆเนี่ยถูกเปิดออก นะมาลาอิกะห์ก็เห็นแล้วว่า นะว่าขนาดมาลาอิกะห์ด้วยกันเนี่ยถ้าอัลลอฮ์ให้มีอารมณ์แบบมนุษย์ ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับมนุษย์หรอก นะครับก็จะทำความผิดเหมือนกับมนุษย์ทำนั่นแหละ นะครับแล้วไงเมื่อมาลาอิกะห์ที่อยู่บนชั้นฟ้ารอบรู้แล้วฟานะซรอต อัลมาลาอิกะอิลามาวะกออาฟีฮิฟะอาจาบูกุลอาจบิฟะอารฟูอันนะฮูมันกานะฟีกอยบินฟะฮุวะอะกัลละคอชียะ นะครับ นะแล้วก็พวกเขาก็รู้สึก นะครับประทับใจ นะแล้วก็รู้ว่าอะไร รู้ว่ามนุษย์เนี่ยที่ไม่เคยเจอกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยได้รับคำสั่งโดยตรงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาย่อมมีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เนี่ยน้อยกว่าผู้ที่เคยรับคำสั่งโดยตรงก็คือน้อยกว่าบรรดามาลาอิกะห์ เพราะมาลาอิกะห์เนี่ย ขนาดว่ารับคำสั่งโดยตรงมาจากอัลลอฮ์นะอัลลอฮ์สั่งไม่กี่เรื่องเองนะ ลงมาก็ยังอะไร ยังทำทุกเรื่องเลย นะ ห้ามทำซีนาห้ามฆ่ากัน นะครับทำแล้วมาลาอิกะห์ทำห้ามดื่มแล้วก็ทำแล้ว นะครับเมื่อมาลาอิกะห์รู้อย่างนั้นนะครับรู้ว่าอะไรแล้วก็รู้ว่ามนุษย์เนี่ยนะครับไม่เคยเจอกับอัลลอฮ์เลยเพราะฉะนั้นโดยธรรมชาติและความเกรงกลัวนะความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันย่อมน้อยกว่าคนที่เคยเจอกับอัลลอฮ์ น้อยกว่าผู้ที่เคยเจอกับอัลลอฮ์เหมือนกับบรรดามาลาอิกะห์ นะครับฟะญะอะลูบะดะซาลิกะยัสตัฆฟิรูนลิมันฟิลอัรฎ์หลังจากนั้นก็ทำให้เหล่าบรรดามาลาอิกะห์เมื่อรู้อย่างนี้แล้วนะจากแต่ก่อนเคยอะไรนะเคยขอดุอาสาปแช่งมนุษย์ว่ามนุษย์นี่มันเลวมนุษย์มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ก็หันกลับมาขออภัยโทษให้กับบรรดามนุษย์แทน เพราะรู้ว่าอะไรที่มนุษย์ทำผิดไปเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขามีชาวะ นะเขามีความอยากต่างๆที่มันมีที่อัลลอฮ์ให้เกิดขึ้น ในใจของพวกเขา นะครับในนิสัยของพวกเขานะครับมันถึงเป็นอย่างนั้น หลังจากที่มนุษย์หลังจากที่มาลาอิกะห์รู้อย่างนี้แล้วประจักษ์อย่างนี้ว่าถ้ามาลาอิกะห์มีอารมณ์เหมือนมนุษย์ก็ทำผิดเหมือนมนุษย์ทั้งที่อาหรับเคยเห็นอัลลอฮ์ เคยได้อะไรนะเคยได้รับคำสั่งโดยตรงจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ยังทำความผิดได้เพราะฉะนั้นนะเมื่อเป็นอย่างนี้มาลาอิกะห์ก็หันมาขออภัยโทษให้มนุษย์แทนนะยัสตัฆฟิรูนลิมันฟิฟานะซะละฟีซาลิกะวัลมลาอิกะตุยุซับบิฮูนบิฮัมดิร็อบบิฮิมวะยัสตัฆฟิรูนลิมันฟิลอัรฎ์ นะครับอัลลอฮ์ก็เล่าให้ฟังในซูเราะห์อัชชูรอ อายะที่5บอกว่าและเหล่าบรรดามาลาอิกะห์นั้นยุซับบิฮูนะบิฮัมดิร็อบบิฮิมได้ทำการสรรเสริญกล่าวตัสบีฮ์สดุดีนะครับต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยัสตัฆฟิรูนะลิมันฟิลอัรฎ์และเขาพวกเขาทั้งหลายก็ได้ขออภัยโทษให้กับคนที่อยู่บนแผ่นดินนี้ก็คือ มนุษย์นี่เอง นะครับ ฟะกีละละฮุมาอิคตารออาซาบัดดุนยาเอาอาซาบัลอาคิเราะห์นะครับแล้วก็ มีบอกว่า เมื่อทั้งสองเนี่ยกลับไป ขึ้นไปอยู่บนฟ้าอย่างเดิมไม่ได้แล้วนะครับไม่สามารถกลับไปได้เพราะอะไรเพราะทำบาป ไว้หลายกระทงเหลือเกิน นะครับก็มีกล่าวนะมีเสียงกล่าวกับทั้งสองว่าให้เลือกเอาว่าจะรับโทษบนดุนยานี้ นะครับหรือจะไปรับโทษในวันอาคิเราะห์แทน ฟะกอลาอัมมาอาซาบุดดุนยาฟะอินนะฮูยังกอติ วะยัซฮับ นะครับบอกว่าอะไรทั้งสองก็เลยบอกว่าการลงโทษในดุนยาเนี่ยไม่ว่ามันจะยาวนานขนาดไหน มันจะหยุด มันจะมีจุดจบของมันแล้วมันก็จะจากไปคือการลงโทษเนี่ยมันจะหยุด นะครับมันจะไม่ลงโทษตลอดไปหรอกนะ มาลาอิกะฮ์ทั้งสองท่านรู้อย่างนี้ นะครับวะอัมมาอาซาบัลอาคิเราะห์ ส่วนนะครับการลงโทษวะอัมมาอาซาบุลอาคิเราะติฟะลาอินกิตออะละฮูการลงโทษในวันอาคิเราะห์นั้นมันจะไม่มีการ สิ้นสุด มันจะไม่มีคำว่าสิ้นสุดถ้าโดนในโลกอาคิเราะห์มันจะโดนตลอดไป ฟัคตารออาซาบัดดุนยาทั้งสองจึงเลือก ที่จะโดนลงโทษในโลกดุนยานี้แทน นะฟะยุอิลาบิบาบิลฟะฮุมายุอัซซิบานเพราะนั้นทั้งสองจึงถูกส่งไปที่เมืองบาบินที่อยู่ในประเทศอิรัก นะครับแล้วก็โดนลงโทษไปรับโทษอยู่ที่เมืองบาบิน นะครับอันนี้ก็คืออะไรนี่ก็คือ จุดจบนะครับนะอันนี้ก็ จุดจบของรีวายะห์นี้นะพี่น้องครับมันยังมีอีกหลายรีวายะห์เลยนะครับแต่อันนี้เป็นตอนจบของรีวายะห์นี้ว่าสุดท้ายแล้วมาลาอิกะห์ทั้งสองท่านฮารูตกับมารูตเนี่ยก็ ยอมไปรับโทษที่ตัวเองทำบาป ทำซีนาฆ่าคนดื่มเหล้าเริ่มจากดื่มเหล้าก่อน นะครับดื่มเหล้าเสร็จก็ไปทำซีนาทำซีนาเสร็จก็ฆ่าคนเพราะว่ากลัวว่า จะขายหน้ากลัวว่าไอ้คนที่เห็นนี่ก็จะ ไปบอกชาวบ้านให้เขารู้ว่านี่มีมาลาอิกะห์มาทำซีนาอยู่ด้วย นะครับกลัวจะเสียหน้ากลัวจะเสียเกียรติยศ นะครับก็เลยฆ่าคนปิดปากไปอีกกับบาปทำบาปปิดบาปไปอีกนะครับพี่น้องครับอันนี้คือบทเรียน นะครับบทเรียนที่อะไรที่สอนพวกเราอะนะถ้าเราจะใช้บาปปิดบาปเนี่ยยังไงมันก็ปิดไม่หมด บาปในทางตรงกันข้ามบาปนี่มันก็จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นทวีคูณขึ้นใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆนะครับจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็จะเพิ่มขึ้นนะถ้าเราใช้อะไรใช้บาปมาล้างบาปมันไม่หมดหรอกครับนะวิธีการที่เราจะทำให้พวกเรานั้น รอดพ้นหมดบาปก็คืออะไรเราต้องทำความดีไม่ใช่ทำบาป นะครับใครเคยผิดพลาดเรื่องใดมาก็แล้วแต่พี่น้องวันนี้ย้อนกลับมาดูตัวเองนะ ถ้าสำรวจตัวเองแล้วรู้ว่าเราผิดเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นนะครับเราก็อะไร พยายามทำความดีให้มากขึ้นพยายามกลับเนื้อกลับตัวพยายามแก้ไขสิ่งที่เราทำผิดมาแก้ไขได้ไหมถ้ามันสุดวิสัยแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับเราก็อะไรพยายามทำความดีให้มันมากขึ้นนะครับแล้วก็ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ให้มันเยอะๆนะครับเพื่อที่เรานั้นจะได้พ้นผิดอย่าไปทำบาปเพื่อจะปกปิดบาปเก่าๆนะทำบาปใหม่เพื่อปกปิดบาปเก่าสุดท้ายแล้วมันก็จะยิ่งมีบาปเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับที่อะไรที่มาลาอิกะฮ์ทั้งสองในริวายะนี้นะเล่ามานะว่ามาลาอิกะฮ์ทั้งสองนะครับก็แค่อะไรอยากจะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงเพียงคนเดียวนะครับก็อะไรก็ยอมดื่มเหล้านะดื่มเหล้าเสร็จเมาพอละเมาไม่มีสติไม่มีสติก็อะไรทำซีนาได้ทำซีนาได้เสร็จอ้าวกลัวจะอะไร กลัวจะรู้กลัวคนอื่นจะรู้กลัวจะรู้ว่าตัวเองทำบาป นะครับกลัวคนอื่นจะรู้ว่าตัวเองทำบาปมาก็อะไรก็ฆ่าคนเพื่อเป็นการปิดปากมันก็เป็นบาปที่มันซ้อนบาปขึ้นมาอีกนะเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ เราเตาบัตตัวต่ออัลลอฮ์ซะบาปอะไรถึงแม้จะเล็กจะน้อยแค่ไหนถ้าเรารู้ว่ามันเป็นบาปขอให้เราตั้งใจว่าจะละจะเลิกจะแก้ตัวจะกลับตัวมาหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์พระองค์นั้นทรงไว้ซึ่งการอภัยเสมอสำหรับเวลาของตัฟซีรอิบนุกะซีรในวันนี้หมดเวลาลงแล้วอินชาอัลลอฮ์พบกันใหม่ในตอนต่อไปครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.